สวัสดีค่ะ กลับมาจากเก็บเห็ด แล้วก็เลยไปซื้อของ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันหิ้วแล้วมันหนัก วันนี้ก็เลยแวะเข้าไปใหม่ ไปซื้อเชอร์รี่ พอไปซื้อเชอร์รี่ เห็นพวกนี้ก็เลยซื้อมาอีก มาดูนะคะว่าวันนี้ซื้ออะไรมาอีกบ้างค่ะ ตรงนี้อยู่ อยู่ตรงสวนของอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่ ถ้าหากมองไปตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งแมนฮัตตัน เอ็มไพร์สเตทจะอยู่ข้างหลังค่ะ เนี่ยค่ะ Empire Empire State อยู่ข้างหลัง ตรงนี้เป็นองค์การสหประชาชาติตรงนี้ค่ะ ตรงเขียวๆ ชี้มั่วเลย ก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ไม่ถนัดขอเปลี่ยนนั่งด้านนี้ดีกว่านะคะ ไม่ถนัดค่ะ อันนี้คือปลานิล ปลาเทลาเพีย เทลาเพียก็เลยไม่รู้ว่ามันคือปลานิลหรือว่าปลาแรด เนี่ยค่ะ เทลาเพีย เขาติดราคาเอาไว้ว่า ว่าสี่เหรียญเก้าเก้า แต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่ามี tax ไหม ปกติ tax จะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นอาหาร ดูก่อนค่ะ สี่เหรียญเก้าเก้า รู้สึกว่าไม่มี tax ถ้าซื้ออาหารจะไม่มี tax ไม่มีภาษีค่ะ อันนี้สี่เหรียญเก้าเก้า เป็นปลาเทลาเพีย เป็นปลานิล แล้วก็อันนี้เป็นกุ้ง เดี๋ยวก่อน ดูก่อนนะคะว่านี่มาจากไหน Product of ที่ไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอ แป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ ไม่เจอเลยค่ะ ไม่รู้ อ๋อ พัด โถเอ้ย ไม่บอกค่ะ ไม่น่าซื้อเลย แล้วอันนี้เป็นกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ค่ะ อันเนี้ยมันหวานหวานค่ะ สิบหกยี่สิบนี่ไม่รู้อะไร สิบหก สิบหกถึงยี่สิบพาวมั้ง สามสิบสี่เหรียญเก้าเก้าค่ะ ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ สามสิบสี่เหรียญเก้าเก้า กุ้งตัวใหญ่มันหวาน มันหวานดีแต่เป็นกุ้งที่ต้มแล้ว เอามาอุ่นนิดหน่อยมาดูที่ Product of ที่ไหนอีกอันเนี้ย หายังไม่เจอ ไม่เจอค่ะ หาไม่เจอเลย เลยไม่รู้ว่า Product of ที่ไหน มันหวานค่ะ กุ้งตัวแบบเนี้ย หาไม่เจอ ไม่เจอเลยค่ะ ช่างเถอะ นั่นคือกุ้ง สามสิบสี่ ก็คือ สามสิบห้า เหรียญนั่นแหละค่ะ สามสิบสี่เก้าเก้า อันนี้ สี่เหรียญเก้าเก้า ก็คือ ห้า เหรียญนั่นแหละ ไม่รู้จะใส่ลงไปทำไม เก้าเก้า น่ะ อันนี้เป็นอะโวคาโด เมื่อวานนี้ซื้อไป เขาจะขาย สาม ลูก ห้า เหรียญ เมื่อวานนี้นึกว่าตัวเองหยิบไป หก ลูก หยิบไปแค่ ห้า ลูกค่ะ ส่วนลูกที่ ที่เกินนั้นเขาเลยต้องคิดเป็นลูกละ คือ สาม ลูกเนี่ย ห้า เหรียญ แต่อีก สอง ลูกเราหยิบไม่ครบ สาม ลูกค่ะ เขาเลยคิดเป็นลูกละ ก็เลยไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่าค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เนื้อดีดี เนี่ยค่ะ เนื้อดี อะโวคาโด ชอบกิน นี่ อันนี้ก็ ไม่รู้ Product of ที่ไหน อ่านไม่ออก มันตัวเล็ก ขนาดสวมแว่นยังอ่านไม่ออกเลย ลูกนี้ก็ดี เนี่ยค่ะ นี่เป็นอะโวคาโด ส่วนอันเนี้ย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ เหมือนที่บ้านเราเลย ตอนแรกบอก กลับไทยครั้งล่าสุดเนี่ย ซื้อฟาร์มเฮาส์มาจากเมืองไทยห่อหนึ่งเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบกินขนมปังยี่ห้อเนี้ย พอไปเจอที่ตลาดฝรั่ง อ้าว มีฟาร์มเฮาส์ ไม่รู้ว่าพูดราคาสินค้านี่ผิดกฎ YouTube หรือเปล่า ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จะ จะดูราคา อ้าว ปลิวไปแล้วมั้งค่ะ อุ๊ย ไอ้กระดาษที่ติดราคานะคะ ปลิวไปแล้ว อุ๊ย เป็นซะแบบนี้ค่ะ สงสัยปลิวไปไกลแล้วค่ะ ไม่มีเลย เป็นซะแบบเนี้ย ไม่มีเลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ อืม ปลิวไปแล้วค่ะ วาย ต้องไป ต้องไปเดินหา สงสัยลมพัดข้ามกำแพงไปแล้ว และนี่เป็นเชอร์รี่ สำหรับคนอื่นอาจจะว่าไม่แพงนะคะ แต่สำหรับตัวเองเนี่ยแพง ถุงเนี้ยสิบ สิบห้าเหรียญกว่าค่ะ Product of ยู เอส เอ เป็นเชอร์รี่ของอเมริกาค่ะ ถุงนี้ สิบหกเหรียญ คิดถือว่าแพงนะคะ แต่ว่าก็อยากกินนะคะ เนี่ยค่ะที่ซื้อมาวันนี้ มีปลา มีกุ้ง มีอะโวคาโด เชอร์รี่ แล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อยากจะรู้ราคาขนมปังนะคะว่าเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ขนมปัง โอ๊ย อย่าปลิวนะ ขนมปัง หาไม่เจออีก โอ้ ทำไมหาไม่เจอเนี่ย น่าจะเป็น สามเหรียญเก้าสิบเก้า น่าจะเป็น สามเหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ เพราะว่าอันที่ สี่เหรียญเก้าเก้า นั้นคือปลานิล อัน อัน สามสิบสี่เก้าเก้า นั้นคือกุ้ง แล้วก็ อ๋อ เชอร์รี่นั้น สิบห้าเหรียญเจ็ดสิบสาม อะโวคาโดนั้น ห้าเหรียญ อันนี้คือ สามเหรียญ สามเหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ไปซื้อมาวันนี้ ดีใจ ดีใจ โอ้โฮ ไปเจอ ไปเจอแตงยี่ห้อหนึ่ง ไปเจอแตงพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเป็นแตงที่มาจากอเมริกาใต้ ลูกเท่าไข่เป็ดเนี่ยค่ะ ห้าเหรียญ ลูกแค่ แค่เนี้ย ห้าเหรียญ ซื้อไม่ลง เลยถามคนขายว่า มัน มือสะอาดนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์แล้ว ถามคนขายว่านี่มันคืออะไร คน เอ่อ คนที่จัดผลไม้ลงแผ ขึ้นแผงเนี่ย เขาก็เลยบอกว่ามันเป็น cucumber เป็นเมลอน แกก็อธิบายตาม ตามที่แกพอจะอธิบายได้ค่ะ เคยกิน เคยกิน cucumber ไหม บอกเคย นั่นแหละคือ cucumber แต่ว่าหวาน อุ๊ย อุ๊ย ถ้าแบบนั้นไม่ ไม่กล้าที่จะเอามาลองแล้วค่ะ ลูกแค่เนี้ย ห้าเหรียญ อยากจะลองเหมือนกัน มันเป็นลายๆค่ะ ส่วน ส่วนเชอร์รี่นี่ยัง ยังนะ ถือว่าเป็นลูกยังเล็กอยู่นะคะ บางลูกเนี่ยจะประมาณเนี้ย อันนั้นอาจจะอร่อยค่ะ วันนี้ก็จะต้มกุ้งเนี่ยค่ะ จิ้มกับ จิ้มกับน้ำปลาเฉยๆเนี่ยค่ะ แล้วก็จะลองจิ้มกับน้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้าอร่อยค่ะ น้ำปลาร้าของไทยเนี่ย ไม่รู้เอ่ยชื่อแล้วผิดหรือผิดกฎ YouTube หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าหากโชว์แบรนด์หรือยี่ห้อของสินค้าเนี่ย ผิดกฎ YouTube พอถามบางคนบอกไม่เป็นไรค่ะ ก็เลยไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะเชื่อ อยากจะรู้ว่าอันนี้ Product of ที่ไหนเนี่ย แต่อันเนี้ยรู้แล้วค่ะว่า Product of ที่ไหน หาไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆ มันจะต้องมีบอกค่ะ หาไม่เจอไม่เป็นไรหรอก ไม่เจอ แล้วก็ไปเจอนั้นแล้ว แต่ไม่กล้าที่จะซื้อ ที่เป็นหนวดปลาหมึกยักษ์น่ะ เห็น เห็นในตู้แช่เนี่ย แต่ไม่กล้าซื้อ เพราะว่าไม่กล้ากิน กลัวฟันหักค่ะ <chuckles> ไม่ ไม่ ไม่กล้าที่จะกิน อุ๊ย อากาศเย็นวันนี้เย็นอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้อุ่น หลอกให้เห็ดโผล่ แต่พอวันนี้เย็นลง คือบางครั้งเนี่ยเห็ดกำลังจะโผล่ขึ้นมาพออากาศอุณหภูมิลดลงเห็ดก็ เห็ดก็ไม่โผล่ขึ้นมาแต่ดีที่เห็ดไม่ตายค่ะ ชอบกินอะโวคาโดกับ เอ่อกับโยเกิร์ต แล้วก็กล้วยกับโยเกิร์ตค่ะเมื่อวานนี้ซื้อกล้วยไปแล้วอุ้ยวันนี้เมื่อกี้พอเข้าไปไปเจอแตงโมที่ลูกแค่เนี้ยค่ะลูกแค่เนี้ย ลูกละหกเหรียญเก้าเก้าเมื่อวานนี้ซื้อไปลูกเท่านี้มันคนละแบบ ลูกที่ซื้อไปเมื่อวานนี้แสดงว่าเป็นแตงโมเปลือกหนาแน่ๆเลยแต่แต่ที่เห็นเมื่อกี้ที่ลูกเล็กๆลายๆอ่ะเหมือน ลายเหมือนแตงโมจินตลาบ้านเราค่ะ ลูกละหกเหรียญเก้าเก้าอันนั้นน่ะเปลือกเปลือกน่าจะบางไม่เป็นไรไว้ไปซื้อวันหลัง ที่ซื้อปลามาเนี่ยอยากจะต้มยำ ต้มปลาใส่เห็ดเห็ดถั่วที่เก็บนี่แหละค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะในวิดีโอต่อไปขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากๆไม่ทราบว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่าลมมันแรงลมแรงมากดูจากถุงก็รู้เนี่ยค่ะลมแรง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ